สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารดีกับพี่เกดนะคะ ช่องสารดีกับพี่เกดนะคะ ก็มีคลิปข่าวนะคะ มาแชร์เป็นข่าวที่เชื่อถือได้นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องจริงแน่นอนนะคะ เพื่อนๆสามารถเช็คแหล่งที่มาของข่าวได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ พี่เกดจะแปะลิงก์แหล่งที่มาของข่าวไว้ให้นะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะคะ ก่อนไปฟังนะคะ พี่เกดฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสาระดีๆที่ช่องสาระดีกับพี่เกดนะคะ และก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆกดกระดิ่งกันไว้นะคะ วันนี้นะคะก็มีข่าวจากเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจนะคะ เกี่ยวกับบัตรคนจนนะคะ ว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ กระทรวงการคลังจะเติมเงินให้ ห้าร้อย บาท เป็นงวดสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับปีนี้นะคะ จะเข้าวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนะคะ จากกรณีที่ครม.นะคะ เห็นชอบมาตรการเพิ่มกำลังการซื้อและการบริโภคภายในประเทศให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ โดยการเพิ่มวงเงินให้อีก ห้าร้อย บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือนนะคะ ก็คือเดือนธันวาก็ ก็คือเดือนตุลาคมถึงธันวาคมปี หกสาม นี้นะคะ ใครที่เคยได้ สองร้อย เนาะ เพิ่มอีก ห้าร้อย ก็จะเป็น เจ็ดร้อย บาทนะคะ ใครที่เคยได้ สามร้อย นะคะ เพิ่มอีก ห้าร้อย ก็จะเป็น แปดร้อย บาทนะคะ โดยงวดแรกนะคะ เข้าไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ แปด ตุลาคมนะคะ งวดที่สองก็เข้าไปวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะ งวดที่สามเนี่ยเข้าวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้นะคะ จะเป็นงวดสุดท้ายแล้วนะคะ แต่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ อย่าเพิ่งกังวลนะคะ ว่างวดนี้จะเป็นงวดสุดท้ายแล้วนะคะ เดือนต่อไปเราก็จะได้ลดลงนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ มีแผนขยายเวลาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกไปนะคะ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ปลัดกระทรวงการคลังก็ได้กล่าวว่ากระทรวงการคลังนะคะ เตรียมเสนอขยายเวลามาตรการกระตุ้นการซื้อนะคะ มีด้วย มีด้วยกันสองโครงการนะคะ นั่นก็คือโครงการคนละครึ่งเฟสสองนะคะ แล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ก็จะเพิ่มวงเงินนะคะ ขยายเวลาออกไปนะคะ โดยจะนำรายละเอียดของทั้งสองโครงการนี้นะคะ เข้าที่ประชุมนะคะ ในวันที่สองธันวาคมนี้นะคะ ก็รอติดตามฟังข่าวดีกันนะคะ จะเสนอให้คณะรัฐมนตรีนะคะ พิจารณาเห็นชอบนะคะอย่าลืมนะคะเพื่อนๆนะคะ ที่มีบัตรคนจนนะคะ อย่าทิ้งสิทธิ์กันนะคะ ก็รีบไปใช้สิทธิ์กันเนาะ ห้าร้อย บาทนะคะ จะเข้าบัตรคนจนวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ เพื่อนๆสามารถไปเช็คได้ที่ร้านธงฟ้าใกล้ๆบ้านนะคะ ยอดนี้นะคะไม่ได้สะสมนะคะ ถ้าไม่ได้ใช้ในเดือนนี้ก็จะถูกตัดออกไปเลยนะคะ ก็มาเตือนให้เพื่อนๆนะคะ มาแจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ใครมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะคะ อยากให้ติดตามข่าวเรื่องไหนนะคะ มาคอมเมนต์กันไว้ได้นะคะ พี่เกดจะหาข้อมูลมาให้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็กดติดตามนะคะ ฝากคลิปต่อๆไปของพี่เกดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ